สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ แฟนคลับนะคะ FC ทั้งต่างประเทศและในประเทศนะคะ นี่นะคะคือ การทำบุญนะคะก่อนสิเฮ็ดบุญได้ก็คือมีเฮ็ดข้าวต้มนี่ล่ะจ้าพี่น้องข้าวต้ม1 2ขันหมากเบงเด้อจ้าแล้วก็เตรียมงานเตรียมอุปกรณ์หลายๆอย่างล่ะพี่น้องให้กับ พี่น้องญาติโยมที่สิเข้ามาทำบุญในมื้ออื่นนี้เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ก็เป็นการ เตรียม ห่อข้าวต้ม อันนี้คือข้าวต้ม
ต้มแหลก
แดก
แหลกแหลกแหลก แหลกเด้
ข้าวต้มแหลกเด้อจ้าพี่น้อง
แหลกแปลว่าละเอียดวางสิ
คนที่ทำเด้อค่ะเด้อก็มีหลายๆคนอันนี้สำหรับห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะอันนี้คือกำลังห่อจะทำแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ห่อแบบนี้เด้อค่ะเด้อเบิ่งการห่อ นี่จ้ะ ห่อข้าวต้ม นี่คือคุณแม่ อันนี้คือคุณแม่ทิพย์เด้อจ้ะพี่น้องคุณแม่ทิพย์กำลังห่อแล้ว
มาทำแม่เอากันแค่แม่
ตอนนี้ อันนี้
เอ้ย
นี่เด้อจ้ะห่อแบบนี้ค่ะ
ข่อยว่าข่อยมาถือมือบ่ถือมือข่อยก็งงอยู่นี่
ถือคักๆล่ะค่ะ
เป็นหยังจ้ะ ว่าถือ
นี่เด้อจ้ะคนห่อนี่ห่องามๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ตั้งไว้แม่สมบ่รู้เรื่อง แม่สมบอกอีหลีว่าไปบอกแม่สมเพียวบุญเด้อผู้ใดมาบอกเพียวบุญ
อันนี้เจ้
คุณแม่จ๋า
บ่ฮู้จักคนกันนะ
ซื้อ
แม่หยิบเอาดอกไม้เป็นนั่น
ซื้อหยังก่อนลืมซื้อ
บ่ฮู้จักคนว่าซั่นแล้วว่าบ่ฮู้จักคนจังได๋หั่นนี่ซั่นดอก
อันนี้เด้อค่ะเด้ออนาคตของเฮาเด้อจ้ะผู้หญิง
มือก็บ่ฮู้จักฮอดมือดี
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้สมเออบ่ฮู้
ฮัดใหม่ค่ะ
หัดใหม่ค่ะว่านะว่า
อีหลี เขาเอาการไปให้จังนั้นเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านอนาคตของเฮาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่เด้อค่ะ
เด็กฮัดใหม่ค่ะเด็กฮัดใหม่
ยายสมแม่ ถามยายสมว่าบ่ฮู้จักมือเจ้าว่าผู้ใดมาบอกเจ้าบุญพะนะ
รุ่นใหม่มาแรงนะคะ มือเด้อจ้ะเด้อฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์นี่เด้อค่ะเด้
อันนี้กล้วยกับตก
อ
ถามอะไรเนี่ยถามอะไรอันนี้ผู้เจ้าภาพ
กล้วยจ้ะนี่เจ้าภาพ
หนาวเนาะ
จัดกล้วยมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง
นี่กล้วยกับตกโคนเด้อ
โอ้เขาตีเขาต้องโคนนี่ให้คุณแม่โฮมเด้อค่ะเป็นคนเฮ็ดได้จ้ะ
จ้าแม่นี่เราจะเป็นผู้
นี่ค่ะห่อข้าวต้มเด้อค่ะ ข้าวต้มโคนก็มีอุปกรณ์แบบนี้ล่ะค่ะ
ตอก จ้าเอาตอกไม้ฉันแน่กล้วยมึงกล้วยแน่
มีกล้วยมีตองเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
ตอกตอกตอก
คนหลายหลายจ้าพี่น้องทำบุญเด้อค่ะมื้ออื่น
บออยู่นี่มีแล้วเห็นเอามาใส่นี่อยู่ในครัวคนหลายเรามานั่งพี่เหรอ
ทำบุญหา ทำบุญอุทิศหา คุณพ่อหินเด้อจ้าเด้ออาวหินจ้าอาวหิน อันซื้ออีหลีจำไว้แล้วค่ะ
คุณสมมติค่ะ
คุณสมุทรประกอบนันท์ค่ะ อาเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้องอาแอดที่อาแอดแต่แอดจำชื่อบ่ได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องคนกำลังมาเด้อจ้าพี่น้องหลายหลาย
หนาวล่ะ น้ำตาไหลข่อย
เดี๋ยวอีก EP หนึ่งสิเข้าไปในครัวเด้อจ้าเด้อพี่น้องอัน EP นี้เอาอยู่ตอนหน้านี่ล่ะค่ะเอาอยู่ด้านหน้าค่ะกำลังห่อข้าวต้ม
อันนี้ฮัทเห็นด้วยค่ะ ฮัทฮอ
เบิ่งหัดห่อพะนะพี่น้อง
ฮัทฮอค่ะอันนี้ฮัทฮอ
แต่สำหรับแอดยังไม่ได้ทำเลยค่ะแอดยังไม่ได้ทำนะคะ
อันนี้หัดทำค่ะอันไม่ยาว่างไว้ในกระสอบอ่ะ
นี่นะคะ
พอดีคำค่ะไม่ทำใหญ่ใหญ่แล้วมันไม่น่ากิน
พอดีคำพะนะ กินแซ่บกินอร่อยก็คืออันนี้เด้อค่ะเด้อ
ข้าวต้มแหลกค่ะข้าวต้มแหลก
ข้าวต้มแหลกนะคะพี่น้อง ถ้า FC ต่างประเทศเด้อค่ะที่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอิหยังแบบใดเด้อค่ะนี่เด้อค่ะ ก่อนอันดับแรกก็คือ เอาข้าวที่ ซาวน้ำแล้วค่ะเขามาไว้แล้วเอาไปบดใส่กับกล้วยเด้อค่ะ ถ้ามีถั่วก็ใส่ถั่วถ้ามีงาก็ใส่งานำล่ะจ้ะพี่น้องมันจั่งแซ่บจั่งหอมและอีกนิดนึงอย่าลืมน้ำตาลจักหน่อย
มะพร้าวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะน้ำตาลนำจ้ากล้วยนำหรือจะเฮ็ดเป็น บักพร้าวที่หั่นเป็นชิ้นแบนๆก็ได้ค่ะพี่น้อง
มามาไงเขามา ท่อนเอากันท่อนเอากัน ห่อช่วยกัน
นี่เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อเจ้าภาพหลักของเฮาเด้อค่ะเด้อ ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ามาซอยกันเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้เป็นการเป็นงานเด้อจ้าแอดก็เป็นการเป็นงานคือกันเด้อค่ะเด้อแอด <laughs> แอดมินนะคะยายหลาน Channel นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ งานบุญขาดกับบ่ได้ดอกจ้า
กล้วยใหญ่
กล้วยใหญ่พะนะพี่น้องพี่น้อง
กล้วยใหญ่กล้วยใหญ่แน่มึงกล้วยใหญ่แน่มึงกล้วยใหญ่แน่ลูก
พี่น้องหมู่เจ้าอยาก หมู่เจ้าอยากได้
กล้วยใหญ่ลูก
อันถ้าบอกว่าโอ้มันคือเน่าแต่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเอาแบบนี้ห่อข้าวต้มมันจังหวานนี่ โคตรหวานเลยนี่แบบนี้แซ่บมากเด้อจ้ะยิ่งหน่วยใหญ่เท่าไรแฮ่งดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีกล้วยมีอิหยังก็เอามา ให้นำก็ดีเด้อจ้ะเด้อ
มีกล้วย
นี่นะคะพี่น้องกล้วยสวยๆนะคะลูกใหญ่ๆโตๆนะฉ่ำๆเลยพี่น้องฉ่ำๆหวานๆเด้อจ้าสวัสดีโอ้ยอีหลาจะมาฮอดติ เขาจะมาฮอดเหรอ
เอามาเด้อล่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
จ้า
นี่นะคะคุณเจ้าภาพหลักค่ะเจ้าภาพหลัก
เอ้ยสู่ลูก สู่หลานบ่ได้เลย แม่นบ่จักหวัดดีเป็นเลย
เจ้าภาพหลักของเรานะคะ
หลานสาวสู่หลานสาวบ่ได้
นี่ค่ะพี่น้องเด
เฮ้ย้
อ ห่อข้าวต้มข้าวตอกการลักแล้วก็คือตองเฮาก็ต้องตัดแบบดีๆนี่จังซี่นะคะพี่น้องตัดสวยๆนะคะเช็ดให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้เรียบร้อยเวลาห่อนะคะจะได้สวยๆนะคะเหมือนแบบนี้
บ่เห็นเนาะ
โอ้ยอากาศเนาะ
ค่ะ
หนาว
บอกอากาศบ้านเฮาในพี่น้อง
หนาวมันหนาว
เริ่มหนาวแล้วค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้นะคะ
อืม
แม่มันยังใส่
ทั้งเฮ็ดทั้งสั่นไปเด้อค่ะคุณแม่อำค่ะ
อืม
กันน่ะอันน้ำตาลบักทั่วบักทั่วดินน่ะมาว่านนี่ว่าซอย
เหลือค่ะพี่น้องเด้อ การทำบุญนะคะ
ผู้ใดหลานสาวเฮือไผเลยนี่โตมา
แม่มุ้ยใส่ว่า
ก็ป้าแดงเลยลูกไม่ยายนางแหม่
การทำบุญของเรานะคะก็ย่อมมี
คนใด
ฮะ
สองคนนั่นบ่
ผู้ใดเป็นผู้เอาไว้บักทั่วดินน่ะ
ญาติพี่น้องนะคะเยอะแยะนะคะมาช่วยนะคะมาช่วยการทำบุญของเรานะคะ แล้วมันจังสิได้เสร็จลุล่วงไปเร็วเด้อจ้าพี่น้องถ้าบ่ซอยกันเด้อจ้ามันก็บ่แล้วเด้อจ้าแล้วบ่ได้ขาดบ่ได้จักเด้อจ้าเด้อขาดบ่ได้นำพี่นำน้องนี่ล่ะ พี่น้องมาซอยหุ่มตุ่มกันจั่งซี้นะคะ สมัครสมานสามัคคีค่ะเพิ่นบอกว่าจั่งซี้นะคะ
มาแต่ปอมซอย
รักกันดีกว่าเกลียดกันนะคะ พี่น้องแม่นว่าสิสร้างกันปานใดปานใดเด้อค่ะ เป็นพี่น้องสร้างกันคักๆสุดท้าย
สาวสวยสาวสวย
ก็ได้ซอยกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สาวสวย
สาวสวยสาวสวยว่าซั่น EP นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ FC นะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดนะคะยายหลานนะคะ จอมจุ้นนะคะยายหลานชาแนลขอขอบคุณมากนะคะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อ